สวัสดีครับ นี่คือประตู อี พี ที่ แปดสิบเก้า ครับ เล่นไปเล่นมาทันทันโหมดของโรนัลโดแล้วนะ เออนี่ก็ดูได้ว่ายากสุดแล้วนะ ซุปตาอยากเล่น <laughs> เราก็เหนียวมาหลายนัดแล้ว แต่ว่าเจ็บใจมากครับ ล่าสุดเนี่ยโดนเอริกไบยี่ยิงเข้าประตูตัวเองไป รู้สึกว่าไบยี่เนี่ยจะเป็นเพื่อนสนิทกับ เด อาร์ ครับ อาจจะไม่พอใจอะไรผมก็ได้ครับ ก็เลยยิงเข้าประตูตัวเอง <laughs> เด อาร์ เนี่ยโดนจับดองมาแล้วว่า โมดีไม่ได้ผมนะ ผมผมดีกว่าอยู่แล้ว เกมนี้เจอกับสเปอร์ซึ่งมีริคาโดกากาด้วย ไม่เป็นการเสียเวลานะ ก็ไปเล่นเกมนี้กันเลย ถ้า <coughs> แมนยูยังเล่นบอลโยนยาวเนี่ย ผมบอกเลยผมย้ายหนีนะฮะ ผมไม่เกรงใจนะ เพราะว่าการที่มีประตูดีๆแล้วเนี่ย แต่ไม่ช่วยกันดูแลรักษาประตูคนนี้ มันก็ทำให้การย้ายทีมเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่า มันไม่ไหวจริงๆครับกับผลงานของแมนยูที่เกิดขึ้นในตอนนี้ จะทำอะไรเหมือนของจริงนักหนาครับ นี่มันในเกมนะฮะ ไล่บอลหน่อยเฮ้อะ ช่วยกันหน่อย โอ้สเปอร์ของบอลดูครับ ดูจังหวะวิ่งไล่บอลขี้เกียจมากครับกองหลัง มาแล้วทิปเปียอย่าให้เขาทะลุช่องมาได้นะครับลูกช่องประกบไว้ดีมาก กวนมาต้าวางยาวอีกแล้วอิบรา อิบราเกี่ยวได้ บอลยาวเล่นตลอดเล่นสั้นๆดีครับ ใจเย็น มาแล้ว ตาลิสกามาดูดูจังหวะวิ่งของเอริกไปยี่ครับเขาตัดเลี่ยนมานี่โดนยิงได้เลยนะครับโอ้โห เสียลูกเต็มมุม อ๋อประกบให้ดีนะครับประกบให้ดีเขาเล่นสั้นหรือเปล่า เล่นสั้นแล้วเอริกเซนล้ำหน้าครับจังหวะนี้เช็คแล้วจะออกไปช่วยก็ไม่ได้ครับทีมเก่งๆอย่างสเปอร์เนี่ยมันมันเสี่ยงนะครับการที่เราจะออกไปเนี่ย เปิดยาวขึ้นไปอันนี้มันต้องเปิดยาวอยู่แล้ว เก็บได้แล้วเอริกเซนสเปอร์ดูดูวิ่งเหยาะๆไม่ไม่บีบบอลเลยตรงกลางเฮ้ยบีบบอลหน่อยชาร์ลี่มันอยู่เป็นอะไรครับ ว้าวแล้วแล้วแล้วมาแล้วโอ้ยนี่เละนี่แหละล้ำหน้าครับ โอ้หลุดง่ายครับสเปอร์บุกอย่างเดียวเลย ไม่คิดจะทำอะไรเขาเลยเหรอเนี่ย อยากขึ้นหน้าไปครับอิบรา อิบรามงให้กับเบลูนี่ ไล่บอลหน่อยขอแหละสู้ๆหน่อย บีบบอลหน่อยครับบีบพื้นที่หน่อย ช่วยกันครับประกบให้ดี วางข้ามมาแล้วเอริกเซน ทันด้วยดูวิ่งเหยาะๆอีกแล้วครับอุ้ยกองหลัง ชอใจเย็นตรงนี้ได้แก้ไขได้ขึ้นกลับมาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดูขึ้นกลับมาไหมจ่ายไม่ตรงด้วย โอ้เกือบไปครับเมื่อสักครู่ ครับอิบราเกี่ยวได้ทิ้งอิบราไว้คนเดียวยังไป โอ้โหจ่ายบอลได้แม่นอีกมาแล้วชาร์ลี่ ต้องรอดีๆนะครับเข้ามาแล้ว สเปอร์อยู่ทั้งพี่กลับมา ใจเย็นครับบีบเข้าไปบีบเข้าไปหน่อยไล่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 หน่อยโอ้โหดูครับ โอ้ยเนาะเนี่ยมีประตูเหนียวมันก็ดีอย่างนี้แต่ถามว่าให้เขาบุกมาบ่อยๆอย่างนี้มันจะดีหรือเปล่า โอ้จังหวะดูการประกบตัวครับเอ้ดูรู้ดูดูการยืนของกองหลังแมนยู โอ้ดูให้เขาพลิกมาแล้วส่ง เขาอยู่หน้าตลอดครับแล้วนี่ยิงแบบนี้ด้วยครับ ถ้าไม่เหนียวก็เสียไปแล้วครับนี่ครับมีประตูดีก็รักษาหน่อยรักษาหน่อยเดี๋ยวจะย้ายไปอยู่กับเชลซีเลย โมโหโมโห ดาลี่บลินมากับบลินเล่นกับ เมมฟิสเดี๋ยวไป เดี๋ยวไป จ่ายบ้างเหอะโดนลุมสามแล้วยังไม่ส่งอีก โอ้เปิดมา จะเปิดให้ใครได้ครับโอ้เล่นสักกระเบือจริงกองหน้าเนี่ย โค้งมา เปิดให้ใครก็เปิดให้กับเขา โอ้ไม่ไหวจริงๆครับดูฟอร์มแมนยูแล้วไม่น่าจะรอดครับอิบรายิงเลย โอ้ ยิงแค่เนี้ย โอ้ตาย แฟนแมนยูคงจะโกรธผมมากแต่ผมอารมณ์มันอารมณ์มันอย่างนี้จริงๆนะฮะมันไม่ไหวครับ ของจริงเล่น <laughs> จะเอาเหมือนจริงแบบไหนครับกองหน้า โอ้โหแย่งเกินชอ เปิดขึ้นหน้าอีกแล้วครับมันจะได้บอลได้ยังไงครับ อาศัยลูกลูกลูกแบบนี้เอา เศร้าใจจริงๆครับ ไม่ไม่ไหวแล้วครับอยากย้ายมากเพราะดูฟอร์มกันเล่นแล้วไม่ไหวจริงๆต้องขออภัยนะครับถ้าจะย้ายสโมสร อีริเซนมาแล้วก็ช่วยป้องกันไว้แล้วนะมาอีกแล้วทิเปีย มานี่เหอะมานี่เหอะอ่าเล่นยากเรียกบอลไม่ส่งให้ด้วยครับกองหลังโอ้โหเรียกไม่ส่งให้ครับแหมเล่นยากอีก มันต้องไปริมเส้นเป็นประตูต้องใจกล้า นี่เดี๋ยววิ่งถอยครับให้วิ่งตามตัวนั้นไปมันจี้เข้าไปครับ เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่เป็นไรครับมีเพื่อนเราอยู่ โอ้โหยิงใส่ก้อยด้วย คงต้องถึงเวลาของเราแล้วฮะที่เราจะเป็นฮีโร่อีกแล้วสำหรับแมนยูแต่ผมบอกเลยว่าแมนยูทำให้ผมอยากย้ายมากที่สุดแล้วตั้งแต่เล่นเป็นประตูมานะครับ สวอนซียังแบบว่ามีการสู้ที่แบบว่าโอเคกว่านี้นะแต่ว่าแมนยูนี่ไม่ไหวจริงๆ ขอละ ขอละขอละขอเองแล้วกันจังหวะนี้จ่ายไปไอ้น้องยิงยิงยิงโอ้โห ถึงไม่ล้ำหน้ามันก็ต้องยิงให้เข้าครับถึงล้ำหน้าก็ โอ้วิ่งไม่ดูตำแหน่งเลยครับ ความเหนียวไม่ช่วยอะไรจริงๆกับแมนยูครับ โอ้โหไม่ไหวแล้วเว้ย เอาเหอะเก็บไม่ได้อีกครับ ตาลิสก้ามาแล้วทางขวาไล่หน่อยไล่หน่อยเอริเซนโยกหลบมาได้เสียฟาว บังบอลไปสิบังบอลไปดิ เทเปียเทเปียจ่ายมาแล้วกาก้ากาก้าพลิกจะพลิกเข้าไปยิงด้วย ไปสิครับไปสิครับจะรออะไรรีบจ่าย เราบุกแล้วเราอย่าไปรอครับเราบุกอย่าไปรออยู่ด้านข้างเพื่อนด้านข้างวิ่งเติมเรามา มามามา อิบราอิบรา โอ้ โอ้เล่นอะไรกันครับ โอ้กว่าจะได้บุกเข้าแต่ละรอบ โอ้โหแมนยู โอ้ โอ้ใจจะขาด สู้หน่อยสู้หน่อยเอาขอลูกนี้ขออะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหเหลือเชื่อครับ เล่นอะไรกันครับ เอาเอาเอาหวงบอลหวงบอลอีกโอ้ใจจะขาด เอาไหนเอาจ่ายให้เขาด้วย ขายชาติจริงๆครับ เข้าดิเข้าดิเข้าดิ โอ้โหให้เขาเล่นง่ายเหลือเกิน ต้องออกไปช่วยทีมแล้วนะครับ ตาลิสก้าจ่ายมาอีกแล้วถึงก่อนด้วย ที่ไม่กล้าออกไว้นี่คือเขาจะยิงสวนได้ครับ ชาร์ลี่ชาร์ลี่จ่ายมาแล้วจังหวะนี้ปั่นมาแล้วก็โอ้โหดูครับ โอ้ผมช่วยแมนยูไว้หลายครั้งหลายคราวมาก อ่ะไม่เป็นไร มันไม่มีการ มันต้องใจเย็นครับสเต็ปอย่างนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆครับมาไปเองมาต้องประตูคนนี้ไปเองไปเองอีกแล้ว วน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 เอาตัวรอดได้เอาตัวรอดได้ชิงหน่อยชิงหน่อยชิงหน่อยมานี่มาจ่ายขึ้นหน้าโอ้โหทุ่มเทครับไล่บอลหน่อยบีบไปบีบไป บีบไปครับบีบไปบีบบีบช่วยหน่อยบีบช่วยหน่อย เปิดชิงกันบีบช่วยหน่อย ดีครับช่วยไล่ช่วยไล่เดี๋ยวช่วยไล่เดี๋ยวช่วยไล่ เกือบดักได้ บอกว่าออกมาแล้วเสียหนึ่งประตูนี้ไม่ยอมนะครับ บังทางไว้ครับเดี๋ยวโดนยิงไกลครับบังไว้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 ให้ดีดีมาก โอเค โอ้ทนไม่ไหวเลยครับแมนยูกาก้าเปลี่ยนกับ อะไรเนี่ยมาเซอร์มาเฮอร์ใช่ไหมมาเยอะ มาแล้วใจเย็นขึ้นก่อนขึ้นไป เย็นเสมอสเปอร์ก็ยังดีครับไป ไปเที่ยวที่แล้วสู้ต่อไปครับวางขึ้นได้แล้วโอ้โหไม่น่าเลย วางอะไรนักหนาวเนี่ย ระวังลูกยิงไกลด้วยครับเฮ้ยเฮ้ยตามทันตามทันไปยี่ อย่าเตะเข้าประตูนะคะมาอยู่ทางซ้ายแล้ว ขอตรงนี้ครับบางแม่นๆดีตรงนี้เก็บได้เก็บได้เอ้ายิงสวน ไม่เป็นไรครับ จ่ายให้นะรับดีๆหน่อยรับดีๆไปยี่มานี่มาเดินก่อน โอ้โดนเสียบหลบได้ครับเก่ามาก มาดังริมเส้นอย่างนี้ริมเส้นจะเอาใบยี่ขึ้นหน้าไปดีมากไอ้น้อง ดีมากใบยี่แกแกขึ้นหลังได้ขึ้นหลังได้มีคนนี้แหละอยู่แล้วโอ้โดนเสียบได้ฟาว ได้ฟาวไหม โอ้โหไม่ได้ฟาวเลยครับอย่าบอกนะว่าโดนยิงลูกนี้ดีมากส่งมาส่งมาเปิดมาโอเคพลิกได้ ช่วยทีมหน่อยครับ เสียไว้ก่อนเสียบดักไว้ก่อนยอมเสียครับยอมเสีย ยอมเสียไม่ให้ยอมเสียประตูครับ โอ้โหเพราะเวลาครบหมดแล้วเนี่ย จะเสมอศูนย์ศูนย์หรอ ยอมเสียใบเหลืองนะครับ เอออย่าโดนยิงไกล หมดเวลาครับ โอ้โห เสมอกับสเปอร์ศูนย์ศูนย์ครับ
Ladies and gentlemen, please turn to the
เฮ้ย
scores from today's other matches.
เสมออีกแล้วครับ ของจริงก็เสมอครับ ในเกมก็เสมอ <laughs> โอ้ย ไม่ไหวจริงๆ เออ อยู่ที่สี่ ไม่ไหวกับกับผลงานของกองหน้าครับ กับกับทั้งทีมเลยแล้วกัน เกมต่อไปครับ อี พี ที่เก้าสิบ เจอกับโอลิมปิกลียงนะครับ ก็ ก็ชมแล้วก็ <laughs> อย่าลืมวิเคราะห์เจาะลึกกันได้ครับว่าควรจะทำอย่างไรดีนะครับกับ อี พี ต่อไป ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมเสมอมาครับ ไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ